สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านนอกสแมนต้ามีเมนูไข่เจียวมะระมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมมะระ หนึ่งร้อย กรัม และให้คุณใช้ช้อนตักเพื่อเอาไส้ออก ต่อมาให้คุณใช้มีดหั่นมะระให้เป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณหั่นมะระเสร็จแล้วให้คุณนำมะระใส่ถ้วย ใส่เกลือป่นตามลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันและให้คุณพักมะระไว้ สิบห้า นาที เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วให้คุณล้างมะระด้วยน้ำเปล่า สองครั้ง วิธีนี้จะทำให้มะระของคุณไม่ขมมาก ในขั้นตอนต่อมาให้คุณตอกไข่สองฟองใส่ถ้วยค่ะ ใส่ผงปรุงรสรสหมูเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ใส่น้ำตาลเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นให้คุณใช้ส้อมตีตีส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคุณตีส่วนผสมให้เข้ากันแล้วให้คุณใส่มะระที่เตรียมไว้ตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ส้อมตีตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนโดยใช้ไฟแรง และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปครึ่งถ้วยตวงค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำส่วนผสมไข่ใส่ลงไปในกระทะ และให้คุณทอดไข่ให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน ณ ตอนนี้ไข่เจียวมะระเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักไข่เจียวใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ